อ้ำมัมอ้ำมัมโอ้โหโอ้โห อันนี้ถ่ายจนจะอิ่มอยู่แล้วอ่ะ ฮะ กินไปเรื่องเยอะแล้วเนี่ย อร่อยไหมลูกโอ้ยอ้ำมัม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 อ้ำมัมอ้ำอ้ำอ่านนี่แน่ อันนี้แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ใครวะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ อ้ามัมมัมนะคะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมลูกนั่นนะ อ้ามนั่น นั่น นั่น แน่
อุ้ยอุ้ย
ค่อยๆลูกค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวดิ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ไอเสร็จกินต่อ
ก็หนูหิว นั่นนั่นดูสิ
หมดคำเลย
นะกินน้ำลูกกินน้ำหน่อย
หมดช้อน
กินน้ำหน่อยเอ๊ะเดี๋ยวน้องก็คว้าพอดีมาใกล้ขนาดนั้น
หายเห็นปากไง
เฮ้ย
อุ้ย
กินเยอะจังเลยอ้าวไหนละเอาลูกกินดีๆกินดีๆ
กินจนอิ่มเลยเหรอถ่ายจนอิ่ม หมดนี่
โอ้โหหมดถ้วยนี่ไม่ไหวนะ หมดถ้วยเนี่ยไม่ไหวแน่เลยกินเยอะ
ท้องแตก
กินเยอะ
อุ้ยอุ้ยตาเบลอเลย
มัน ไม่ถ่ายตรงปากพี่มาร์กเนี่ยมาถ่ายตรงตา เอากินดีๆลูก อร่อยอร่อยอร่อย โอ้โหงอแงเพราะว่าหิวข้าวอ่ะหิวข้าวอ่ะลูกก็รอข้าวเย็นแป๊บเดียวแม่หุงข้าวแม่ต้มข้าวให้ เอ้ยเดี๋ยวลูก แล้วเอาอะไรเนี่ยเห็น พอแล้วพอแล้วพี่มาร์คพอแล้วพอแล้วน้อง